ยังจับได้ แล้วเบิ้ลมา เอาครับตรงนี้ ไม่ถึงแล้วครับ เป็นบอลของพอร์ต FC Academy ครับทิ้งที่ว่างมาบอลทุ่มของสาธิตประสานมิตรครับ ทุ่มมาครับเอกพลนิทานบุญญาพงษ์พันธ์นะครับ ดูครับ ยิงจังหวะแรกไปติดเซฟทางพัฒกิจก่อนแล้วก่อนจะซ้ำเข้าไปครับ เนี่ยจังหวะของนฤเบศเล่นกับนภัสกรครับ แล้วจบด้วย แล้วพยายามจะหมุนมา ยกต่อ หาครับ บอลที่ตินดาราวงศ์ไหลมา แล้วฝากตรงนี้หมุนมาก่อนครับทางรัฐวิทย์เสียบอลไปจะแทงมาไม่ทะลุ พยายามจะตามมาเล่นแล้ว <laughs> ตรงนี้โดนขวางเอาไว้เป็นบอลของพอร์ต FC
การเล่นจากเส้น ประตู 6 เมตรครับ ต้อง3พัดด้วยกันนะครับ
ต้องขอย้อนกลับมา แล้วเอาให้มาไม่ดีครับตัดได้แล้วครับพอร์ต FC ปณิธาน
ให้แล้วไม่ได้ได้ไหม โค้ชหอยังได้อยู่โค้ชหอได้อยู่ ครับ ไปฝั่งโค้ชหอบอกมองหาเพื่อนแล้ว ออกมาครับเจาะมาแล้วเจาะไหม
ให้ไวๆไป มากันเครื่องมา มาแล้วมาสดๆเลยล่ะมา
เกี่ยวนิดนึงครับผู้สินให้เล่นเขาได้เปรียบแต่เอากลางมา เอาช่องนี้หลุดแล้วออกมาตรงนี้ เรียบร้อยครับ 2-1 ครับ